Good morning, student. How are you today? I'm alright. Thank you. Sit down. สวัสดีจากนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้อ่ะเหมือนอย่างที่บอกไว้ข้อที่แล้วว่าคุณครูมีเรื่องอะไรนะที่คุณครูเคยทดสอบพวกเราไปแล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ยเหมือนจะทำยังไม่ค่อยได้เนาะนักเรียนเนาะป.2 เรื่อง Wild animal รู้ไหมว่าคืออะไร Wild animal Wild animal คือสัตว์ป่าถูกต้องไหมเพราะว่า wild แปลว่าในป่าใช่ไหม animal แปลว่าสัตว์มารวมกันเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าก็คือสัตว์ป่าใช่ไหมซึ่งวันนี้นะคุณครูมีสื่อการสอนจากระบบ OBEC Content เนาะที่เป็นสื่อของสพฐแล้วนี่แหละนะมาให้นักเรียนดูตื่นเต้นไหมนักเรียน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม อ่ะขอท่าตื่นเต้นหน่อยหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวต้องเอาคำศัพท์ไปตอบคำถามนะ
สัตว์ป่าจะมีตัวอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลย Tiger เสือ
จำจำจำ
Lion สิงโต Cheetah เสือชีตา Elephant ช้าง
อ่ะเด็กๆลูกเดี๋ยวเราลองอ่านและสะกดไปพร้อมๆกันนักเรียนพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เอาถ้าพร้อมแล้วดีกว่า1 2 3
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอุ้ยตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้น
อ่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะตัวแรกอะไรนะไทยเลยนะ
Tiger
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 T
T
I E G R Tiger อะไรเอ่ย
เสือ
Tiger เสือ
อ่าเก่งมากเลย very good Lion
Lion
L I O N
Lion
อะไรเอ่ย
สิงโต
Lion สิงโต
โทษนะคะ เดี๋ยวขอไลออนอีกรอบหนึ่งนะคะลูก
Lion สิงโต
เออน่ารักเนาะ
Cheetah C
S
A
double
W E A N Cheetah เสือชีตา
อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ต้นข้าวมาจนถึงครูเก้เนาะเรามาดูกันว่าเด็กๆจะตอบได้ไหมอ่ะต้นข้าว What wild animal do you like? เก่งมากค่ะตัวเอง ต้นข้าวชอบอะไร ต้นข้าวชอบอะไรไลออนน่ะมีใครแปลได้บ้าง ฟังมาค่ะต่อไปค่ะแก้มค่ะ What wild animal do you like? I like fox. ว้าวเก่งมากปรบมือค่ะ Fox คือตัวอะไรอ่ะ ต้องยกมือด้วยค่ะ อะไรนะคะ เก่งมากค่ะเดี๋ยวครูมาถึงตามหนูละ What wild animal do you like?
ปังมากเสียงดังชัดเจนนะคะ elephant ตัวอะไรลูก ช้างเนาะอ่ะมาถึงเด็กชายตัวเล็กของเราอ่ะปังปอนต้องยืนก่อนถึงจะตอบคุณครูได้ What wild animal do you like ปังปอน อะไรนะไทยเลยนะ I like เลยนะ I like เลยนะไม่ได้ยินเลย I like เลยนะ I like Thai เลยนะ I like tiger เก่งมากโอ้ยตัวอะไรอะ tiger อะไรคะน้องเนย Oh no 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 tiger is not สิงโตอะไรครับสเมอะไรนะ เสือเก่งมากค่ะทุกคนปรบมือให้สเมค่ะ เสือเนาะ lion คือสิงโต แต่ว่า tiger คือเสืออ่ะออมสิน What wild animal do you like? I like มังเลยนะหมายที่มังสวิรัติเหรอ ไม่ใช่เนาะ I like มังเลยนะ ดังๆหน่อยรอบหนึ่งสองสามทั้งประโยคลูกทั้งประโยคเอาตั้งแต่ I like เลย I like monkey ตัวอะไรเอ่ย monkey ลิงน่ารักมากเก่งมากค่ะลงได้ น้องนาย What wild animal do you like? อะไรนะไม่ได้ยินเลย I like giraffe ตัวอะไรอะ giraffe อะ
ยีราฟ
ตัวยีราฟนั่นเองนะคะเนาะเก้าอี้ล้มนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ยกได้หรือเปล่าลูกยกได้เนาะโอเคค่ะอ่ะต่อมาน้องเนย What wild animal do you like? ตัวอะไรเอ่ย หนูชอบอะไรนะวันนั้นที่ครูบอกหนูอ่ะ
I like rabbit.
โอเค I like rabbit. What does it mean rabbit ตัวอะไร มีขาด้วยกระโดดได้ด้วย rabbit ตัวอะไร อะไรคะคุณกระต่ายน่ารักมากเลยค่ะอ่ะต่อมาทางเมย์นะลูก หนูต้องให้คุณครูถามก่อนหนูตอบเร็วไปนิดนึงนะคะ What wild animal do you like? I like zebra ตังเมยืนดีๆยืนดีๆแล้วตอบดีๆตอบดีหนูต้องยืนออกมาจากตัวเก้าอี้เลย I like zebra เก่งมากเลยค่ะอ่ะปูเป้ What wild animal do you like? อะไรนะเพราะวันนั้นน่ะที่หนูบอกคุณครูอ่ะที่มันเลื้อยๆอ่ะอะไรตัวอะไรนะ I like snake แต่ว่าคนอื่นก็กลัวนะตัวอะไรนะที่เลื้อยๆอ่ะงูที่มาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงนะคะ โอเคเนาะถือว่าทุกคนเก่งมากเลย Clap your hands for yourself เก่งมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมีซีนเป็นการถามตอบระหว่างนักเรียนนะคะเราพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราจะไปจับคู่ถามตอบกันหรือยัง Are you ready?
What wild animal do you like? I like snake. What wild animal do you like? I like elephant.
เก่งมากเลย โอเค
I like rabbit. What wild animal do you like? I like zebra.
เก่งมาก What wild animal do you like?
What wild animal do you like? I like lion. What wild animal do you like? I like fox.
เก่งมาก โอเคค่ะ เยี่ยมครับ